ผู้ชมครับความเขียวขจีเนี่ย ต้องมีน้ำครับเหมือนกับพระเจ้าอยู่หัวของเรา พระองค์ท่านได้ตรัสเอาไว้ว่าน้ำคือชีวิต ดังนั้นฝนตกมาเราต้องเก็บน้ำไว้ใต้ดินครับ เก็บน้ำไว้ใต้ดิน หรือหลวงพ่อท่าน มีความเชี่ยวชาญท่านเรียกว่าการทำธนาคารน้ำครับ นี่คือ สิ่งแวดล้อมของวัดสังฆรัตนารามครับ ร่มรื่นมากท่านผู้ชมครับเขียวขจี พอเราทำน้ำใต้ดินแบบทั้งปิดและแบบเปิดไว้อีกหลายหลุมเลยทีเดียวครับ เดี๋ยววันหลังมีโอกาส พระอาจารย์ดรสังคมจะ มาสัมภาษณ์โดยตรงนะครับแต่วันนี้เราได้ความรู้ มากมายนะครับ จากท่านพระเดชพระคุณ พระครูต่อยซึ่งเป็นผู้ ริเริ่มและก็เป็นผู้ กราบนิมนต์หลวงพ่อเจ้าคุณนิเทศศาสนคุณหรือหลวงพ่อสมานของเรา มาทำไว้นะครับ ถ้าธนาคารน้ำทั้งแบบเปิดและแบบปิดมีที่ไหนเยอะๆนะครับ ต้นไม้ใบหญ้า ธรรมชาติก็จะอุดมสมบูรณ์อย่างที่ท่านเห็น นะครับนี่คือ บทพิสูจน์ให้เห็นว่า ธนาคารน้ำนั้น มีประโยชน์มากมายมหาศาลกับแผ่นดินนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าที่ Khok Nong Na ธนาคารน้ำอีสานบ้านเฮาหรือทั่วประเทศไทย ขอบคุณทุกท่านที่รับชม episode นี้นะครับเรื่องของ Khok Nong Na ธนาคารน้ำหรือ Ground Water Bank ที่ วัดสังฆรัตนารามโอกลาโฮมาซิตี้ครับสหรัฐอเมริกา ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญหลวงพ่อต้องเดินทางก่อนนะครับ ขอเจริญพร